ยุทธศาสตร์ฟ้าใสเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลสามประเทศนะครับคือไทย เมียนมาแล้วก็ลาว ซึ่งจริงแล้วนะเป็นโครงการเจ็ดปีที่เริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้ว จนถึงประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ หลักๆเนี่ยก็คือการที่จะทำอย่างไรที่จะทำให้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนรวมทั้งฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราคุ้นเคยดีเนี่ย หมดไปหรือลดน้อยลงเป็นอย่างอย่างน้อยนะครับนั้นการที่จะทำแบบนั้นได้เนี่ยนะครับก็ต้องอาศัยความร่วมมือนะครับระหว่างสามประเทศความโปร่งใสนะครับแล้วก็สามารถที่จะติดตามสืบย้อนกลับไปถึงเรื่องของการซื้อข้าวโพดจากไร่ที่ไม่เผาหรือที่มาจากพื้นที่ป่าเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ความสำคัญเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเรื่องของการนำเข้าส่งออกเนี่ยมันยึดโยงอยู่กับปัญหาและก็ประเด็นต้องหลายอย่างการที่เราสามารถทำโครงการนี้สำเร็จในเมียนมาเป็นประเทศแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมล่วงหน้าสิ่งที่เราทำมาเกือบสองปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรจะแสดงความยินดีกับเครือเจริญโภคภัณฑ์แล้วก็แต่หุ้นส่วนต่างๆนะครับรวมทั้งจิสด้าด้วย สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศด้วยกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะครับทางสถานทูตเองก็ยินดีนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จอันนั้นครับ